รับรองเลยว่าปุ๋ยบ่ต้องใส่ ย่ามนั่นก็ไถกบเลย ครับปุ๋ยในโตเลยนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับเฮ็ดซ้ำนี่ครับนี่เหลือกิน นี่ครับเพิ่นให้ไร่เดียวนี่มาหอนนี่ ครับจากสา สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมพันโทสฤษดิ์ สุหงษาเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ อดีตก็ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ด้าน เกี่ยวกับ รัฐประศาสนศาสตร์ยุทธศาสตร์การพัฒนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ได้นำความรู้นี้ ไปพัฒนาหลายๆที่ และก็ได้นำความรู้นี้ไป ใช้ในพื้นที่ และก็ไม่เคยได้มาทำพอเกษียณแล้วก็ออกมาทำนะครับออกมาทำด้วยแต่ก่อนก็มีแต่ทฤษฎีตอนนี้ก็มาภาคปฏิบัตินะครับภาคปฏิบัติก็แล้วก็ทำให้มีความสุข สุขกายสบายใจแล้วก็ ทำให้จิตใจดีขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะทำมาทำเองนี่มันก็มีความสุขนะครับเป็นยาชนิดหนึ่งครับที่รักษาสุขภาพได้ดีมากนะครับแทนที่จะเจ็บป่วยครับไม่มีการเจ็บป่วยนะครับ ทำให้ สุขภาพดีสำหรับแปลงนี้นะครับแปลงนาแปลงที่แปลงสวนของผมเนี่ยจะ เริ่มมาจากเกษตรทฤษฎีใหม่ จากเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็จะพัฒนาไปของ สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เพื่อต่อยอดนะครับอยากจะทำใจรักนะครับเคยตั้งแต่ทฤษฎีตอนนี้มาปฏิบัติ อยากจะให้ชุมชนนี้ มีสถานที่ใดที่หนึ่งที่ ทำให้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ปลอดจากสารเคมีนะครับสำหรับแปลงของผมนี่ครับไม่เคยใช้สารเคมี นะครับ สารเคมีไม่เคยใช้เลยนะครับยาปราบศัตรูพืชอย่างพวกไกลโฟเซตหรืออะไรนี้จะไม่มีเลยครับเพราะผมเป็นคนแพ้ยานะครับแพ้สารเคมีจะทำให้หัวใจนี่แน่นแต่ตอนนี้ตอนเช้ามาเนี่ยผมก็รดน้ำออกกำลังกายในตัวนะครับแปลงของผมก็จะมีทั้งกบเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับเลี้ยงหอยนี่สำหรับเอาน้ำหมัก นี้มาลดต้นไม้ก็ดีขึ้นนะครับ ทำให้พืชผัก งามนะครับดีขึ้น ส่วนแม่บ้านผมก็เป็นแม่ค้าก็นำพืช สำหรับผมนี่เป็นผู้ผลิตแม่บ้านเนี่ยคือผู้ที่นำไปจำหน่ายในท้องตลาดนะครับก็เพื่อเสริมรายได้ ลำพัง ก็มีความสุขครับ ข้าราชการบำนาญก็เป็นอย่างนี้แหละครับรายได้เพื่อเสริมนะครับ บำเหน็จบำนาญก็พอเลี้ยงตัวได้อยู่แต่ว่าก็อยากจะทำนะครับเพราะว่ามันมีความสุขคืออันดับต่อคือมีความสุขจริงๆนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนหลายๆคนหลายๆท่านนะครับอยากจะให้มาทำ โคก หนองนาโมเดลหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อที่จะทำให้บ้าน เมืองของเราเนี่ยอยู่ดีกินดี แบบยั่งยืนนะครับเพื่อเสริมรายได้ไม่ขัดสนนะครับเพื่อเศรษฐกิจ ไม่ดีเราก็สามารถอยู่ตัวได้นะครับโดยพึ่งพาของ ในหลวงร.9 ท่านเคยให้ไว้ มี 4,877 โครงการเนี่ย ก็เอานำมาใช้สัก 2-3 โครงการนี่ผมว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นและก็เราก็จะมีอยู่มีกินอย่างยั่งยืนนะครับก็เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณนะครับ